รถไฟปืนรถไฟปืน ตัวหนึ่ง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  ใช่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 
มันกำลังจะไป
ให้ก็ดักสั้นให้ก็ได้
เนี่ยตีนอยู่
สั้นก็มีใช่ปะสั้นก็มีใช่ปะ
ตีนอยู่แล้ว สอง
โอ้แม่งนอนจริงจังเลยพี่สามตัว อิดแม่กูซูมไปพอดีเฮียเอ้ย นอนติ่มสามตัวเลยอะข้างบนอะ ตรงนี้นะพี่
Watch out! Watch out!
เลย เพียวๆเลยเหรอ
Help! Thank you.
นั่นไง
Help! Watch out! Help!
ไหนวะ
Help!
เฮ้ยติ่มมากูก็นั่งรออย่างนี้ กูนั่งรออย่างนี้แหละกูรอได้
โอ้ย
มาเดที่อ่ะ นั่งรอ เอ้ยอย่าเพิ่งซ้ำอย่าเพิ่งซ้ำอย่าเพิ่งซ้
อย่าทำคนนี้อย่าทำคนนี้
ำติ่มจัดไอ้เหี้ยนั่งรอ ข่วยโคตรติ่มไม่
จะยืนทำกู
โอ้โหเกือบน็อก แรงยิงก่อนดิยิงก่อนดิเนี่ยอยู่ตรงนี้
จะบอกให้นะพวกมึงไม่ได้เก็บควยอะไรหรอกพวกมึงไม่ได้เก็บควยอะไรหรอก
ตาย <laughs> ต้องไปพี่มายิง กับไอ้จอน ไอ้จอนเนาะเอา จอน
คน โอ้โหโคตรเจ็บเลยหน้าเนี่ย
ทำให้
หน้าปากท่ออะ
Excellent work. Excellent work.
ระเบิดลงไป
ยังยังยัง
ต้นไม้ใหญ่
พี่โดนตรงไหนยิงอ่ะ
ต้นไม้ตรงนี้
Watch out!
ตัวเองเล่นเลยตัวเองเล่นเลยเดี๋ยวชุบเองอุ้ยโดนโดนโดนอยู่หลังกล้องอยู่หลังกล้อง
ใช่ใช่
หลังกล้องดาดฟ้า
บ้านนี้มีบ้านหน้าบังมี อุ้ย
เฮ้ย
ใครโดน
พี่โดดลงไปมันยิงนัดเดียวโดนตาย ไอ้ตัวเป็ดเอ้ย
Thank you.
อยู่ไหน
Marked a location.
เออ เอา เอา
Thank you.
ไหวไหมพี่ไหวไหม หมดตีก็ ยังไม่ทันได้ยิงช่วยเลย